สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับมาหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ มีชื่อว่า Lembayung โรงพยาบาลนะครับผมเป็นหนังผีจากประเทศอินโดนีเซียนะครับผมเรื่องย่อคร่าวๆนะครับ ก็เกี่ยวกับ นักศึกษาสาวสองคนนะครับที่ได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลครับ และเขาก็ได้เจอกับเรื่องราวแปลกๆปริศนาแปลกๆที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ และหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากเรื่องจริงด้วยนะครับผมสุดท้ายจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูเองในโรงได้เลยครับผม และหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับ ผมรู้สึกว่าการตัดต่อของหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีแผลอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับจังหวะสำคัญสำคัญเนี่ยภาพมันไม่ต่อเนื่องทุกครั้งเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่หนังเรื่องนี้เนี่ยมีซาวช่วยพยุงเอาไว้ แต่สิ่งที่หนักสุดๆเลยนะครับ ก็คือผมไปดูพากย์ไทยมาและเขา mix ไม่ค่อยดีนะฮะ เวลาที่พูดเสียงไทยออกมาเนี่ย เสียงบรรยากาศ เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เสียงเดินจับถือหายไปหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้ค่อนข้างจะทำให้คนดูอินตามได้ยากนิดนึงนะ แต่จุดที่น่าสนใจของหนังเนี่ยก็คือการที่เขาใช้นักแสดงสองคนเป็นตัวนำแล้วก็เล่าเรื่องสลับกันนะครับ ซึ่งปกติหนังทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีตัวนำตัวเดียว แล้วก็เหมือนเป็นตัวเอกของเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเล่าด้วยตัวเอกตัวหนึ่งไปก่อนเรื่อยๆแล้วจนพอมาตอนหลังเนี่ยเขาจะใช้อีกตัวหนึ่งสลับเล่าเรื่องนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าแปลกดีเหมือนกันนะ และใจความของหนังเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ พูดถึงเรื่องการกดขี่ทางเพศ การที่มีเพศชายเป็นใหญ่และกดขี่ผู้หญิงว่าจะต้องแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้ต้องทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะสะท้อนมาจากสังคมของประเทศอินโดนีเซียครับ หนังมีจังหวะผีที่น่ากลัวแล้วก็ jump scare ค่อนข้างเยอะ แต่ในบางจังหวะเนี่ยก็มี acting ตลกๆจากนักแสดง ซึ่งผมก็คิดว่าเขาอาจจะกำกับให้ออกมาดูเป็นการ์ตูน มากไปหน่อยหรือเปล่า เพราะในจังหวะนั้นเนี่ยคนในโรงเนี่ยขำพร้อมกันหมดเลยนะครับผม แต่รวมๆเนี่ยหนังก็ถือว่าสนุกดีนะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีจังหวะการตัดต่อที่ยังอาจจะขัดใจคนดูไปบ้างเท่านั้นเองนะ สรุปแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็ให้คะแนนไปที่ หก คะแนนครับผม ก็ไปดูกันได้นะครับโรงพยาบาลครับ และคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสกันลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ